ครับเราจะมาแนะนำการใช้งานปฏิทินฤกษ์ยาม 64 ข่วยกันต่อนะครับ อย่างในแต่ละเดือนเนี่ยก็จะมีวันที่จะบอกกะจื้อใช่ไหมครับ เราจะมารู้จักราศีบนราศีล่างนะครับ ราศีบนกะอีกเปี้ยเต็งโบกี้แกซิงยิ้มกุยเป็นธาตุอะไรเป็นพลังอะไรมีคำอ่าน เขียนไว้นะครับ เป็นสำหรับดูวันนะครับ แล้วก็ ราศีล่างนะครับ ก็จะมีจื้อทิ่วเอียงเบ้าซิงจีโง่บีซิงอิ่วสุขไหเป็นธาตุอะไรเป็น พลังอะไรนะครับ ก็จะไว้สำหรับดูยามครับ ดูว่าเวลากี่โมง อย่างวันที่5นะครับ เป็นวันกี้เบ้าเนี่ย ก็เราจะดูว่าวันกี้เนี่ยเป็นยามอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเนี่ยนะฮะก็อยู่ในช่องก้ากี้เลยนะครับ ฝั่งซ้ายบนซ้ายนะครับ อย่างยามจื้อเนี่ยก็จะเป็นก้าจื้อนะครับ5ทุ่มถึง 00.59 นะครับ ก็จะเป็นก้าจื้อ แล้วก็ ตี 1ถึงตี 2:59ก็จะเป็นอีกทิวก็จะเป็นยามทิวนะครับ แล้วก็ตี 3ถึงตี 4:59ก็จะเป็นเปียอิง เป็นยามอิงแบบนี้ครับ